สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comment Asean เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้มีข่าวจากช่อง CNN นะคะ ซึ่งเป็นสำนักข่าวดังระดับโลก ก็ได้มีการเผยแพร่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ได้เขียนข่าวเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ของไทยนะคะ จนทำให้ประเทศข้างบ้านพากันอิจฉาตาร้อน หรือตาปูดตาโปนกันไปหมดเลยนะคะ และทำให้ข้างบ้านไม่พอใจที่ทางสำนักข่าวอย่าง CNN เขียนข่าวเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย โดยสำนักข่าว CNN นะคะ ก็ได้เขียนข่าวขึ้น โดยเขาก็ได้บอกว่า เทศกาลสงกรานต์ประจำปีของไทย ทุกเดือนเมษายนของทุกปี จะมีผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ออกไปตามท้องถนน โดยพกปืนพลาสติกและถังน้ำเพื่อไปเล่นน้ำสงกรานต์ถือเป็นการต่อสู้ทางน้ำกันเลยก็ว่าได้ และการต่อสู้ครั้งนี้ก็กินเวลานานหลายชั่วโมง ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นการเฉลิมฉลองที่มีชื่อเสียงที่สุด แต่สงกรานต์ก็เต็มไปด้วยประเพณีทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมสำหรับนักเดินทางที่จะเข้ามาเยือน และสงกรานต์คืออะไรกันแน่ สงกรานต์ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยตามประเพณี และโดยปกติจะมีการเฉลิมฉลองกันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ถือเป็นช่วงที่ฤดูร้อนของไทยถึงจุดสูงสุด และถึงเวลาหยุดพักจากการทำงานและออกเดินทาง โดยจะมีผู้คนจำนวนมากต้องเดินทางหลายร้อยกิโลเมตร เพื่อกลับบ้านเกิดของตัวเอง และเพื่อกลับไปเจอหน้าครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อสังสรรค์และเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข และการรดน้ำดำหัวก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีทางวัฒนธรรมที่ไทยจะทำกัน เพื่อขอพรจากพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง หลังจากช่องข่าว CNN นะคะ ได้เผยแพร่เทศกาลอันยิ่งใหญ่ของไทย อย่างเทศกาลสงกรานต์ของไทยออกไปนะคะ ก็ได้มีชาวกัมพูชานะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ โดยเขาก็ได้บอกว่า ทางสำนักข่าว CNN พวกคุณจะลงข่าวก็ให้เกียรติประเพณีสงกรานต์อย่างกัมพูชาบ้างนะ คุณเขียนข่าวแบบนี้ พวกเราก็ไม่สามารถยอมรับได้ บางคนนะคะก็บอกว่าประเพณีสงกรานต์ของไทยที่ทุกคนรู้จัก อันที่จริงมันเป็นประเพณีของกัมพูชามาตั้งแต่ยาวนานแล้ว พวกคุณพากันมั่วข้อมูลกันใหญ่แล้ว พากันเอาใจกันใหญ่เลยนะ อันที่จริงแล้วมันเป็นของกัมพูชาไม่ใช่ของไทย บางคนนะคะก็บอกว่ารอดูเถอะนะ ประเพณีสงกรานต์จะต้องได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่อยู่ภายใต้ชื่อของประเทศกัมพูชา โดยบางคนนะคะบอกว่าประเพณีสงกรานต์กัมพูชาเรากำลังจะจดให้เป็นประเพณีที่ไม่มีใครจับต้องได้ พวกคุณคอยดูเถอะ กัมพูชาเราจะทำให้ดูแล้วพวกคุณจะพากันขำไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยกันบ้างนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ความเห็นแรกนะคะก็ได้บอกว่าเอาใจช่วยนะเขมร เพราะไทยเราทางยูเนสโกได้จดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว อยากเคลมก็เคลมไปเลย ความจริงก็คือความจริง ต่างชาติที่เขามาเที่ยว เขาก็ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วแหละ โดยคนต่อมานะคะก็บอกว่าการจะเคลมวัฒนธรรมของชาติอื่นไปเป็นของตัวเอง คิดว่ามันง่ายก็ทำไป แต่ว่าความจริงก็คือความจริง จะบิดเบือนความจริงยังไงก็ไม่ได้อยู่ดี คนชาติอื่นเขารู้หมดแล้ว โดยคอมเมนต์ต่อมานะคะก็ได้มาบอกว่า เดี๋ยวเขมรก็จะบอกว่าเสียมซื้อ CNN ไปแล้ว บางคนนะคะก็บอกว่าคงเป็นเช่นนั้น เพราะเขมรไม่มีอะไรเหลือแล้ว บางคนนะคะก็บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ต่อมานะคะก็บอกว่าคลาสสิกมากคำพูดแบบนี้ บางคนนะคะก็บอกว่าพวกเรารู้ทันเขมรหมดแล้วแหละ ต่อมานะคะก็ได้มาบอกว่าช่างมันเถอะให้มันเชื่อแบบนั้นแหละ มันจะได้รู้ข่าวสารตัวเองบ้าง อย่ามาเสอะกล้าเทียบกับเจ้านาย โดยความที่เห็นต่อมานะคะก็ได้มาให้ความเห็นไว้ว่าต่อมอิจฉารุนแรงมากเกินเยียวยา เป็นพันธุกรรมเฉพาะเผ่าพันธุ์จริงๆ บางคนก็ว่าความสวยงามของไทยใครๆก็เทียบไม่ได้ค่ะ โดยบางคอมเมนต์นะคะก็ได้มาบอกไว้ว่าคนเขมรตั้งแต่คนชั้นสูงยันคนรากหญ้าเหมือนเด็กมีปมในสมอง น่าสงสารมาก ขี้อิจฉาเห็นไทยมีอะไรก็จะเอาหมด บางคนนะคะก็ได้บอกว่ากรีดมันออกมาสิเขมร โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นไว้แบบยาวมากเลยนะคะ คนนี้นะคะเขาก็ได้มาบอกว่าคนไทยใช้น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์รดใจตนเองและคนอื่น จึงทำให้คนทั่วโลกรักคนไทย และทำให้เมืองไทยเรานั้นอยู่เย็นเป็นสุขมาตลอด แม้ว่าจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมาบ้าง แต่มันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนคนเขมรนั้นคงจะใช้น้ำร้อนรดใจตนเองและคนอื่นเสมอ จึงทำให้คนเขมรทุกคนมีแต่ความร้อนรุ่มดั่งไฟสุมทรวงอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งบ้านยังทำให้เมืองเขมรต้องตกอยู่ในภาวะสงครามมานานหลายชั่วอายุคน แม้ปัจจุบันนี้ก็ใช่ว่าบ้านเมืองและประชาชนคนเขมรจะหาความสุขได้อย่างเช่นชาติอื่นในโลกนี้ได้นะคะ โดยบางคนนะคะก็บอกว่ายูเนสโกเขาไม่จดให้หรอก คนบ้าที่ไหนลอยกระทงวันสงกรานต์แถมลอยกระทงเกือบทุกวันถ่ายรูปลงเน็ตน่ะ โดยบางคนนะคะก็ได้มาเม้นบอกไว้อีกนะคะ โดยบอกว่าเขมรก็เคลม CNN เลยสิ จะปล่อยไว้ทำไม มาเคลมช่วงที่ชาวโลกเขารู้จักกันหมดแล้ว ก็แย่หน่อยนะ ยิ่งถ้าเขาเอามาเปรียบเทียบด้วย ยิ่งด้อยค่าเขมรหนักเข้าไปอีก แค่นางสงกรานต์เขมรยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดมีกี่คน โดยบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าของแท้กับของก๊อปปี้ต่างชาติเขารู้ เขาดูออกครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์การเล่นน้ำที่ชุ่มฉ่ำทุกๆท่านครับ บางมุมมองนะคะก็ได้มาบอกว่า เดี๋ยวจะได้เห็นนักท่องเที่ยวเที่ยวสงกรานต์เขมรผ่านสงกรานต์โดย เอ ไอ และ Photoshop ในเขมร ตอนนี้นักท่องเที่ยวเกือบ ห้า ล้านคนได้มารอที่เขมรแล้ว ตระกูลฮุนได้กล่าวว่าเขมรจะมีรายได้เข้าประมาณไม่ต่ำ ห้าหมื่น ล้านบาท เพราะนักล้วงกระเป๋าเราล้วงได้แค่นี้ ท่านฮุนบอกว่าเราขาดแคลนบุคลากรทั้งด้านนี้เลยทำให้ล้วงไม่ทัน ปีหน้าเราจะฝึกอบรมขึ้นมาอีก แล้วจะขอขึ้นกับยูเนสโกด้วย เพราะเป็นมรดกโลกของเขมร เสียดายที่รูปที่กำแพงวัดไม่มีปรากฏ เพราะโดนขโมยไปหมดแล้ว โดยบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าจริงๆเราเล่นสงกรานต์เราเองสนุกอยู่แล้ว พอคนต่างประเทศเห็นเราสนุกก็เลยอยากรู้ว่าเราสนุกยังไงเลยอยากลองบ้าง และความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะก็ได้มาบอกว่าคนเขมรพวกเขาจะเห็นตนเองเป็นคนสำคัญที่สุดในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ แต่ความสำคัญที่น่าสงสาร น่าเห็นใจ น่าสมเพชที่สุดของคนเขมรคือสำคัญตัวเองผิดไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ อี พี นี้ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปแอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอดสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ